เดี๋ยวนะ ฝั่งนู้นเขา เราจะแซวเขาไม่ได้ไงคะ
ขอโทษครับขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
เออ อย่า
โอ้ยหุ่นดีมากเลยพี่ออฟจู
โอ้ย
วันนี้หล่อเท่มากครับ
ลินลีลินลี
Burnout
มึงสัมภาษณ์เสร็จแล้วเหรอมึงแซวกูเนี่ย
ซีรีส์ on เมื่อไหร่นะซีรีส์ on เมื่อไหร่
ซีรีส์ on พรุ่งนี้ครับ 26 พฤศจิกายนเวลา 2 ทุ่มครึ่ง
ถามเขาว่าเขา on วันไหนดีกว่า
ลินลีลินลี
เออ
แล้วพี่การก็ยืนงงนะ
ให้คะแนนสิคะพี่เฟิร์ส
เต็ม10ไม่ผ่าน
เออ
5 คะแนนเต็ม100อย่างน้อยต้องได้ 99
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับพี่ขอให้พี่เจริญเจริญร่ำรวยร่ำรวย ครับผม
ก็บอกแล้วว่าซีรีส์เรื่องเนี้ยสิ่งที่ทุกคนโฟกัสคือ
ครับ ก็คือ อ๋อโอเคก็พี่นุชชี่แหละครับเป็นโจทย์จากพี่นุชชี่ไงเขาเหมือนแบบว่าเอ้ยถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองเนี้ยเราก็อยู่มา10 ปีแล้วเนาะมันก็ต้องเปลี่ยนถ้าไม่เปลี่ยนก็ เหมือนเดิมอะเล่นเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าถ้าทำไม่ได้เธอก็ลาออกไปก็เลยต้องทำให้ได้ครับ
อันนี้เขาพูดตอนไหนพูดตอนที่ cast มาแล้วหรือว่าพูดตอนที่เขารู้ว่าเป็นออฟกันต้องเล่นพี่นุชชี่พูด
พอรู้ว่าเป็นออฟกันครับแล้วเขาก็เลยมาเหมือนแบบมาบีฟเราอีกทีนึงว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้มันเปลี่ยนแปลงดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลยบอกว่าเอ้ยเราก็เลยออกกำลังกายไหม พอออกกำลังกายเสร็จปุ๊บก็อย่างที่เห็นครับก็หายไป 4-5 โล
พี่ออฟรู้สึกไงกับคำพูดของพี่นุชชี่ที่พูดว่าถ้าทำไม่ได้ก็ ลาออกไป
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นแรง push up ที่ดีมากๆเลยครับมันทำให้เราแบบตั้งใจแล้วก็ คือเราเหมือนเราตั้งใจกับตัวเองมานานมากแล้วครับแต่ทำไม่ได้สักทีแต่พอมันมีคนบังคับแบบเนี้ย เราต้องทำให้เขาเห็นให้ได้แล้วมันจะส่งผลดีต่อเราด้วยไงครับแล้วพอแบบพอซีรีส์ออกมา trailer ออกมาแล้วเราเห็นอย่างเงี้ยเราก็ภูมิใจในตัวเองนะเราแบบเขาถามว่าทำไมแบบช่วงนี้โชว์บ่อย ก็กูเหนื่อยอ่ะ กูก็ต้องโชว์ว่ะ ก็เหนื่อยอ่ะครับ
นี่คือหุ่นที่ดีที่สุดในชีวิตเราเลยไหม
ในชีวิตครับ34 ปีนี่คือล้างยกเว้นตอนทารกอะครับ อันนั้นนะ
จริงๆพี่ออฟเคยคิดว่าเราจะมีไหมหุ่นเนี้ย
ไม่มีทางเกิดขึ้นมาไม่มีทางทำได้เพราะว่าแบบยิมกับเราคือตรงข้ามกันเลยแต่ว่า ก็ต้องฝืนตัวเองครับหลายๆอย่างออกกำลังกายด้วยควบคุมกินด้วยแล้วก็ต้องนอนให้พอด้วยครับ
ไม่งั้นถามช่วงแรกๆมันรู้สึกเหนื่อยไหมรู้สึกแบบว่า มันยาก
ยากมาก
ที่ยังอยู่ตีนเขายังไม่ขึ้น
มันทรมานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราอายุเยอะแล้วไงเราแบบเฮ้ยอย่าใช้คำนั้น
ขอผ่าน
เราก็ไม่เคยออกกำลังกายเลย
ไม่เมื่อกี้เราพูด34ไปแล้ว
เราไม่เคยออกกำลังกายเลยแล้วเราไม่เคยสะสมกล้ามเนื้อไว้ครับคือถ้าสมมุติว่าน้องๆเล่นตั้งแต่อายุ16 17 18อะไรอย่างเงี้ยการสะสมกล้ามเนื้อมันจะดีกว่ามันจะขึ้นดีกว่า
ก็จะเป็นอย่างฟอสอ่ะ
ใช่ๆๆอย่างฟอสอย่างโฟร์อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการสะสมกล้ามเนื้อไว้แล้วแล้วคือเรามันเริ่มต้นเนี่ยมันจะขึ้นช้าครับมันก็เลยท้อช่วงแรกๆมันจะท้อแต่แบบพอทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยเราเริ่มเห็นผลไปเรื่อยอย่างเงี้ย ก็มีความสุขนะครับ
อย่างมีคนบอกว่าเริ่มต้นแรกๆมันจะแบบว่าร่างกายจะไม่ชิน
อ่าฮะ
จะแบบมีฝืนตรงนี้มันมีอาการแบบ
เรื่องกินเป็นหลักครับเราก็นั่งดูไอ้แอปพลิเคชันที่ไว้สั่งอาหารครับ ดูตลอดทั้งคืนอ่ะตั้งแต่5 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอ่ะโหกูหิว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 
เลื่อนดูแล้วอิ่มเหรอ
เลื่อนดูแล้วก็ไปชงเวกินครับ
อ้าวเหรอ
อ่าฮะก็คือไม่สั่ง ใช่ใช่เปรียบภาพเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราเห็นของอร่อยอ่ะแล้วเราได้กินแล้วอ่ะอันนั้นน่ะก็คือเหมือนแบบหลอกตัวเองแหละครับหลอกตัวเอง
แสดงว่าเราต้องมีวินัยมากๆเลยเนาะ
ก็มีประมาณหนึ่งครับพออยู่ในกองเราก็ต้องรักษาต่อเราก็ต้องกินปลาตัวหนึ่ง ตอนเป็นมื้อเย็นห้ามกินข้าวห้ามกิน carb อะไรเงี้ยครับ
อันนี้กี่เดือนถึงจะได้
อืม โหก็5-6 เดือนนะนานอยู่นะครับนานอยู่ เหนื่อยอยู่
แล้วพอใจกับสิ่งที่มันออกมากับ feedback EP Special อย่างเงี้ย
ไปได้อีก ก็ดีใจครับที่ทุกคนแบบพอเห็น trailer แล้วก็มาชื่นชมเราว่าเฮ้ยร่างทองร่างทองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดีใจนะเพราะเราก็ทำมาแบบ ในระยะเวลาที่เราทำอะเราก็ไม่ได้บอกใครเราก็แบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอแบบผลลัพธ์มันได้อะก็ดีใจอยู่แล้ว
อ่ะอย่างพี่การเป็นไงหลายคนรอ
ครับ
เห็นการเล่นแบบดราม่าที่แบบ ตามสไตล์เราอ่ะ
หมายถึงในเรื่อง Burn Out ใช่ไหมครับ ครับ ก็ในเรื่อง Burn Out เนี่ยก็การรับบทเป็นจิระใช่ไหมจิระมันก็จะมีความเป็น เขาเรียกว่าศิลป คนวาดภาพเขาเรียกว่าอะไรนะ
เออศิลปิน
ศิลปินศิลปินใช่ครับศิลปินใช่ไหมครับมันก็จะมีความแบบเป็นแบบว่า
จิตรกร
mood ที่มีความเป็นตัวเองสูงมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ในมุมเราก็จะเห็นหลาย ๆ มุมของจิระมันน่าจะเป็นมุมเกี่ยวกับ ความรักความเกี่ยวกับการงานอะไรเงี้ยเพราะว่าการรู้สึกว่ามันก็มีหลาย ๆ มุมมองใครที่ได้ดู Burn Out ก็จะได้เห็น กันในอีกเวอร์ชันหนึ่งครับใช่
จริงๆมันเป็นการเปลี่ยนภาพออฟกันไปเลยมั้ยหลังจากที่เราร่วมงานกันมา10 กว่าเรื่อง
ใช่ครั้งนี้มันก็จะมีความแบบว่า
โตขึ้นเนาะ
โตขึ้นเสี่ยวมากขึ้นดู
อืม อืมใช่
อะไรนะ
เล่นแบบใช่มันเสี่ยวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความ
มันเซลมันเซลเซล ใช่ครับ
เราสามารถได้เลย
ใช่เราก็พูดเลยเพราะว่าเรื่องเราใช่
โอ้ตั้งแต่ trailer เลยเธอ
เรื่องเราจะมีความแบบอุ้ยเราชอบเขามากเราอยากนู่นอยากหลายอย่างเลยครับใช่ถ้าไปดูดีๆจะมีหลายอย่าง
มันก็คือมีความเป็น erotic
ใช่มีครับ
มีความนิดนึงเปรียบเทียบแบบ ร่างกายเป็นดอกไม้ร่างกายเป็นภาพวาดทำไมเราถึงวาดคนนี้ได้เราถึงวาดคนนี้ไม่ได้มันใช้ความรู้สึกเป็นส่วนใหญ่เลยครับ
ใช
จริงๆเราสองค่นชินไหมเพราะว่าถ้าเป็นของ GMMTV มันจะไม่ได้มีแนวนี้เลย
ใช่แต่ว่าเอาจริงๆพอเราได้เห็นภาพออกมามันที่จริงมันไม่ได้ erotic แบบโอ๊ยจ๋าแต่มันจะมีความแบบว่าความเป็นพี่นุชชี่มันจะแต่ละซีนที่สมมุติว่าเราทำอะไรอะไรเงี้ยมันก็จะสวยไปหมดเลยใช่
อืม
เหมือนงานอาร์ต
ใช่ๆๆมันดีมากครับมันแบบ
ใช่
trailer คือแบบทำงานมากๆเลยเราก็รู้สึกว่าโอ้โฮที่เราแบบถ่ายเหนื่อยมามันเห็นผลว่ะคุณรู้หรือเปล่าเรื่อง Burnout ถ่ายกล้องเดียวนะจ๊ะ
ต้องโอเคป่ะ
ใช่เป็นกล้องเดียวอะปกติเขาถ่ายแบบ2กล้องอะไรอย่างเงี้ยใช่ๆกล้องเดียว
อ่ะหลายมุมหลายมุมเก็บหลายมุม แสดงว่าก็ต้องเล่นเหมือนเดิม
นี่เหมือนเดิมครับ
อย่างต่ำประมาณ15 take อะ ต่อ1ซีน
เอ้ย cut แล้วกัน
เออ cut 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 cut
take เดี๋ยวเราหาว่าเราเล่นไม่ค่อย
เออเดี๋ยวพี่นุชชี่มาว่าเราขอโทษครับพี่นุชชี่ขอโทษคร
หลายัคัดหลาย
บ
หลาย cut
หลาย cut
คัด
หลาย cut
หลาย cut มากๆใช่ๆๆ
หลายมุมหลายมุม
ถ้าหลายเทคนั่นคือต้อง
ก็ อย่าง
หลาย take เรา
เริ่มใหม่
น้อยก็มีแคปหน้า
เริ่มใหม่
ใช่มันต้องเข้าออกเข้าออก
แล้วก็มี medium มี two shot มีผ่านไหล่มีแคปขาดมีแบบกว้างไปอีกอะไรอะ
อ่ะ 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 อ่ะแล้วมันต้องยังไงอ่ะมันต้อง
เออ
ก็เราก็
จำ
อย่างที่บอกว่าพอเราเล่นรอบแรกเราจำบทยังไม่ค่อยได้เราถ่ายไปเรื่อยเราก็จะจำได้เองเพราะว่ามันมีหลายคัทใช่
ใช่ เราจะได้พูดเรื่อยๆเข้าเนื้อเหมือนฉีดยาเลยอะเธอ
ใช่จนมันเข้าชินเข้าเนื้อ
อย่างเงี้ย
เอออ่ะสุดท้ายแล้วคุณปาปีเป็นไงบ้างให้คะแนน
อะไรครับดีครับก็ปะปีก็หุ่นลีนมากขึ้นก็เหมาะกับการมาเล่น Burnout มากๆเพราะว่าในเรื่องนี้พอพี่นุชชี่ก็บอกอยู่ตั้งแต่ต้นแล้วว่าเธอต้องแบบถอดเยอะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องเอามาฟิตเรื่องนี้อะไร
อืม
พี่อ๊อฟไม่กังวลไหมเวลาถอดเยอะๆอ่ะด้วยความที่เราไม่เคยเห็น
คือ คิวแรกอะครับก็กังวลนะเพราะผมไม่ชินกับการที่แบบไม่ใส่อะไรเลยในกองอะมันก็ใส่กางเกงในตัวเดียวตั้งแต่6 โมงเช้าถึงทุ่มหนึ่งอะไรแบบเนี้ยครับมันก็เป็นอะไรที่แบบ เฮ้ยไม่เคยเจอเรื่องไหนมาก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วพอแบบ6คิวแรก7คิวแรกเนี้ยมันจะถ่ายเป็นเหมือนแบบถ่ายเป็น location ผมทั้งหมดเป็นบ้านผมทั้งหมดเงี้ยแล้วผมก็เลยต้องแบบอยู่อย่างนั้นอ่ะผมก็ห้ามกินอะไรไปเรื่อยๆอย่างนั้นอะไปเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ตื่นเต้นนะแล้วก็รู้สึกว่าเขินคนที่ทำงานด้วยครับเพราะว่าเราไม่ใส่อะไรเลยอะ
อ่าอ่า
เออถามกันดิเพราะว่าตอนแบบลงอ่างจริงๆอ่ะก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยแล้วผมแบบ ไม่รู้วิธีลุกอ่ะ
อ่ะ
วิธีลุกแบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย
ต้อง save ยังไง
ผมก็เสยกล้องไปหนึ่งดอก
ไออันนั้นคือพี่ถามตรงคือไม่ได้ทะลึ่งมันคือ
ของจริง ของจริงแต่อาจจะแบบ อาจจะทำแบบผ่านการเขาเรียกว่าอะไรอะเอฟเฟกต์
อ่ะหมายถึงว่าเก็บภาพลงอะไรตก
นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอาเหรอ
อืมอืมของจริง
มันต้องเล่นจริงขนาดนั้นหมดเลยเหรอ
ถามกันดิผมให้กันดูรายการนี่เป็นไงสวยไหมสวยไหมอย่างเงี้ย
ใช่บางทีกันต้องเดินตามหลังเขาอะไรเงี้ยเขาก็แก้ผ้าอะไรเงี้ยเราก็
อืม
เออ
เออ
เออผมก็บอกว่าเป็นไงเป็นไงบ้างตูดสวยไหมอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอน้องกันต้องแบบนี้เหรอ
ใช่เขาเริ่มแล้วเขาเริ่มได้อย่างเงี้
ต้องการเป็นไงต้องการ
ไม่ผมก็ต้องกระจัดความเขินดิ
ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อืม
ไม่งั้นผมก็โอ้โห ดอกจัน 888 เงี้ยเหรอ
เก็บอยู่คนเดียวเก็บอยู่คนเดียวเหรอ
ครับ
ทำไมจะกระจายความเขินเราจะเก็บไว้คนเดียว
ไม่ได้เธอมันอึดอัด อึดอัดพูดไม่ถูก
แล้วน้องกันเป็นไงอะ
ครับ
ป่าปีที่เคยเห็นมา10 กว่าปี
ครับก็เอาจริงๆเราก็พอแบบว่า เขาเราตอนตั้งแต่ถ่าย trailer มั้งเราก็เห็นเขาอะไรเงี้ยใช่เห็นแล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยอะไรมากอะไรเงี้ยใช่ครับก็รู้ด้วยว่ามันก็ทำงานอะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องทำตามหน้าที่ของทุกคนอะไรเงี้ยครับใช่
เห็นตั้งแต่ตอนแรกแล้วเออ ใช่
บอกไป ว่า
ฝากเปิดโลก ออฟกัน
10 ปีเนี่ย
ครับ
10 ปี10 เรื่องเรื่องที่10นี่มัน
อันนี้เอก11เรื่องที่ไหนอะ
อันนี้เรื่องที่
เรื่องนี้น่าจะเรื่องที่10ครับเรื่องที่ 10พอดี
10 ครับ ครับก็
อืม
10 ปีเรื่องที่10นะครับก็สำหรับ Gun Shot นะครับผมหลงรักฆาตกร
ครับ
อ่าใช่ไหม
ก็ฝากด้วยฝากด้วยอยากให้ทุกคนได้ดูครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับแบบ การล้างแค้นสืบสวนสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเองเนี่ยมินินะครับชื่อมินินะในเรื่องแล้วก็เล่นเป็นเหมือนแบบ
มินิ
ช่างเป่าแก้้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเกี่ยวกับศิลปะเข้ามาอีกแล้ว
เป่าแก ว
แล้วผมรู้สึกว่าอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับศิลปะการล้างแค้นที่มันเป็นศิลปะมันจะออกมาเป็นแบบไหน เดี๋ยวก็รอดูครับว่าพี่ชิกเนี่ยเขาจะทำออกมาเป็นแบบไหน
ใช่ คือเรื่องเนี้ยพอกันจำวันแรกที่พี่กู่โทรมาได้เลยพี่กู่โทรมาบอกใช่พี่กู่โทรมาหากันบอกว่ากันเนี่ยปีหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเหนื่อยไปด้วยกันนะเนื้อเป็นประมาณนี้กันอยากอุ้ยเอาไหมกันอยากเล่นมากเพราะเราก็ได้เห็นทิชานู่นนี่นั่นของพี่กู่ทำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราอยากเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยมันต้องสนุกมันต้องอะไรแล้วมาบวกกับพี่ชิกอีกที่เราเคยถ่ายกับพี่ชิกลิฟเดย์อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าอยากเล่นมากๆเรื่องนี้ครับก็รอเลย
ใช่ ใช่ ลิฟเดย์
Gunshot
แต่พอถึงเวลาจริงๆ
ผม
พี่กู่ทิ้งครับ เหลือแต่พี่ชิก
ไม่เขาก็มาด้วยกันอยู
อ๋อเดี๋ยวเขาก็มาควบคุม
่ ใช่เขามาด้วยกัน
เขาไม่อยู่แถวนี้เนาะโอเคครับ
โหดร้ายมากขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ